สวัสดีครับผมพี่น้องผู้ประกันตนทุกท่านครับ ข่าววันนี้รอมวแรงงานดันงบซื้อวัคซีนฉีดแรงงานต่างด้าว สามพัน ล้านบาท ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้นขอรบกวนเมตตากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับผู้ประกันตนนะครับรอมวแรงงานดันงบ สามพัน ล้านบาท เล็งซื้อวัคซีนฉีดแรงงานต่างด้าว สองจุดสาม ล้านคน วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวว่า นายกรัฐมนตรีมอบหมายให้กระทรวงแรงงานพิจารณาจัดหาวัคซีนนำมาฉีดให้แรงงานต่างด้าว ที่มีอยู่ในระบบประกันสังคมประมาณ สองจุดสาม ล้านคน โดยถือว่าเป็นการช่วยเหลือป้องกันโรคและแบ่งเบาภาระของทางรัฐบาล เพราะแรงงานต่างด้าว กลุ่มนี้เป็นผู้ประกันตนและจ่ายเงินเข้าเงินสมทบกองทุนประกันสังคมด้วย ซึ่งคาดว่าจะใช้เงินประมาณ สามพัน ล้านบาทในการจัดหาวัคซีน แม้จะเป็นวงเงินที่สูง แต่เชื่อว่าคุ้มค่ากว่าการที่ไม่ฉีด และถ้าแนวทางนี้เป็นไปได้ จะเป็นการฝากเงินให้กับรัฐบาลจัดซื้อแทน ส่วนการจัดหาวัคซีนสำหรับคนไทย เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ดำเนินการอยู่แล้วครับ โดยในขณะนี้ได้มอบหมายให้ปลัดกระทรวงแรงงานในฐานะประธานคณะกรรมการประกันสังคม ให้นำเรื่องเข้าหารือในบอร์ดประกันสังคม เพื่อพิจารณาและศึกษาถึงความเป็นไปได้ ซึ่งจะมีประชุมในภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ ขอบคุณที่มาจากข่าวช่องวันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ